วันนี้มาอัปเดตสถานการณ์ตัวเลขรายวันจากทางศบคกันหน่อยนะคะ คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินได้แถลงตัวเลขโดยบอกว่าวันนี้เราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเนี่ย7รายนะคะทำให้ยอดรวมสะสมเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ถึง 3,000 คือต้องบอกว่าต่ำ10มา
ครับ
4 วันติดต่อกันแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ไม่มียอดผู้เสียชีวิตค่ะสำหรับผลประชุมศบคเนี่ยยังได้พูดถึงมาตรการผ่อนปรนและข้อกำหนดต่างๆด้วยนะคะโดยคุณหมอทวีสินบอกว่าเนี่ยก็จะมีมาตรฐานกลางของกิจกรรมในทุกพื้นที่แล้วให้ผู้ว่าแต่ละจังหวัดไปกำหนดรายละเอียดความเข้มข้นก็อาจจะมีมากขึ้นแต่จะน้อยกว่ามาตรฐานกลางไม่ได้เพราะฉะนั้นมาตรฐานกลางที่เขาบอกเนี่ยถือว่าเป็นขั้นต่ำ
ที่ต้องมี
ใช่แล้วนะคะซึ่งเบื้องต้นแนวทางการดำเนินงานต้องคำนึงจากสาธารณสุขเป็นหลักค่ะแล้วก็คำนึงถึงเรื่องสังคมและเศรษฐกิจโดยเริ่ม3พฤษภาคมเนี่ยเขาไม่ได้จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะเขาจะประเมิน14วันผ่านไปแล้วมากขึ้นหรือน้อยลงแล้วเดี๋ยวจะทบทวนอีกครั้งเพราะถ้ามากขึ้นเนี่ยก็จะต้องทบทวนกันใหม่แต่ถ้าน้อยลงเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเคยตึงมันก็จะคลายมากขึ้นนะคะสำหรับแนวทางการทำงานค่ะหัวใจหลักเนี่ยให้ความสำคัญกับสาธารณสุขเป็นหลักตามด้วยสังคมและเศรษฐกิจแล้วก็ยึดข้อกำหนดตามมาตรา
ครับ ครับ ครับ
9 ของพรก.ฉุกเฉินฉบับที่ 1 ในข้อ 11 ก็คือกิจการที่จะมีการผ่อนคลายเนี่ยมี 6 กิจกรรมนะคะ1เลยคือตลาด ก็คือเป็นตลาดที่ไม่ใช่แต่ตลาดอาหารนะคุณเทค
ครับ
ก็จะสามารถเป็นตลาดแบบตลาดน้ำก็ได้อย่างเงี้ยตลาดชุมชนก็ได้นะคะแล้วร้านจำหน่ายอาหารเนี่ย ก็ให้เปิดในส่วนของร้านที่อยู่นอกห้างนะคะ
อืม
ร้านขนมอะไรนี่เปิดได้ร้านไอติมก็เปิดได้นะคะ3เลยคือกิจการค้าปลีกส่งค่ะก็พวกซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยเปิดให้อยู่แล้วนะคะแล้วก็จะมีรายละเอียดอื่นๆเพิ่มมาส่วนกีฬาสันทนาการก็เล่นได้แต่สนามไหนเนี่ยเล่นแล้วไม่อนุญาตให้มีการแข่งขันนะคะนอกนั้นก็จะเป็นร้านตัดผมเสริมสวยร้านตัดขนสัตว์และร้านรับฝากสัตว์เลี้ยงนะคะส่วนการขายสุราเนี่ยยังห้ามต่อไปจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ
แต่ละเรื่องแต่ละกลุ่มกิจการและธุรกิจนี้ จะมีหนึ่งคือมาตรการการควบคุมหลัก ซึ่งเมื่อกี้ที่บอกมาก็ถอดออกมาจากเรื่องของ มาตราเมื่อกี้ที่พูดไปนะครับเรื่องของข้อกำหนด ในกฎหมายอันแรกที่ว่ากันไว้นะครับแล้วก็ ในข้อ11นะครับในข้อกำหนดข้อ11ในของฉบับที่1นะครับที่ออกมาอันนี้ก็จะ มาตรการหลักนี่จะเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันนะครับส่วนมาตรการเสริม จะมีความเชื่อมโยงกัน ปรับไปตามสถานการณ์ของแต่ละที่เช่นตลาดสดอาจจะมีเรื่องของการคัดกรองคนที่เข้ามายังไงนะครับเข้ามาแบบไหนนะครับหรือว่า เรื่องของที่นั่งของร้านอาหารจะมีมาตรการเสริมอยู่ในอีกรายละเอียดหนึ่งซึ่ง เราคงจะต้องใช้เวลากันพอสมควรในการที่จะลงในรายละเอียดนี้ซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยนะครับทางท่านเลขาสสช.นะครับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขคงจะได้ร่วมกันนะครับรวมถึงท่านประธานหอการค้าจะได้มีชุดข้อมูลต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นชุดข้อมูลที่จะส่งไปถึงแต่ละจังหวัดแต่ละหน่วยกิจการกิจกรรมนำไปประชาสัมพันธ์แล้วก็บอกต่อกับพี่น้องประชาชนเพื่อให้ได้รับทราบนะครับความสำคัญตรงนี้ สำคัญอย่างยิ่งครับเพราะว่าไม่ได้เป็นเพียงแค่เราต้องการดูแลผู้ประกอบการอย่างเดียวให้เขาได้รับ โอกาสในการที่จะผ่อนคลายตรงนี้ แต่ความสำคัญของเขายังมีความสำคัญต่อผู้รับบริการด้วยว่าผู้รับบริการจะต้องไม่ได้รับความเสี่ยงในการเกิดโรคขึ้นมาอีกเลย อย่าว่าแต่ผู้รับบริการเลยนะครับผู้ให้บริการเองก็ต้องระวังด้วยว่าผู้รับบริการอาจจะเอาโรคมาติดกับท่าน เพราะฉะนั้นการมีมาตรการอย่างนี้ภาครัฐเราออกมาเพื่อคุ้มครองท่านทั้งสองฝ่าย ถ้าท่านเห็นด้วยกับเรื่องต่างๆเหล่านี้ในการที่จะผ่อนคลาย ก็ฝากท่านทุกท่านช่วยให้ความร่วมมือแล้วก็นำมาศึกษาแล้วก็ค่อยปรับปฏิบัติกันไปซึ่งแนวโน้มที่เราบอกไปนั้นนะครับอาจจะมีวันเว้นเวลาช่วงว่างนะครับสัก 2-3 วันนี้การยืดของมาตรการข้อกำหนดต่างๆนะครับที่ออกมานี้ให้ยืดเวลาออกไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านปลัดมีนิ่งหรือให้ความหมายก็คือว่ายังไม่ต้องขายทำอย่างไรมาทำอย่างนั้นต่อไปนะครับจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงณตอนนี้ไม่มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเรื่องของการขาย
คุณหมอยังเปิดเผยถึงตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้เพิ่ม 9 รายนะคะ สะสมอยู่ที่ 2,954 ราย หายแล้วกลับบ้านได้เพิ่มเนี่ย22 ราย เพราะฉะนั้นรวมกลับบ้านไปทั้งหมดแล้ว 2,687 รายนะคะ เหลือยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล 219 ราย แล้วไม่ได้มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่ม เพราะฉะนั้นเสียชีวิตคงเดิมอยู่ที่ 54 รายสำหรับผู้ป่วยใหม่ 7 รายที่เพิ่มเข้ามานะคะ แบ่งเป็นจังหวัดภูเก็ตนะคะกับกระบี่ค่ะ 4 ราย แล้วก็ผู้ที่เดินทางเข้าประเทศไทยมาจากมาเลเซียแล้วมา state quarantine ที่กรุงเทพอีก 3 ราย ก็เลยรวมเป็น 7 ราย โดยพบว่าเป็นวันแรกนะคะที่ไม่พบผู้ป่วยใหม่ในกลุ่มที่ เคยมีผู้ป่วยก่อนหน้านี้นะคะ อย่างเช่นสัมผัสกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ไปในที่ชุมชน เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณหมอทวีสินค่ะ
ตัวอยู่ในโรงพยาบาลตัวเลขหลัก200นิดๆนะครับ213รายนะครับแล้วก็กระจายอยู่ใน68จังหวัดเช่นเคยนะครับตัวเลขยังคงที่อยู่ที่ 14 รายสำหรับรายที่เสียชีวิตนะครับกลับบ้านไปแล้ว 2,600 กว่าอย่างที่ว่านะครับ เรามาดูในกรณีของ7 รายนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างวันนี้จะเห็นนะครับเป็นครั้งแรกที่ผมนำเรียนรายงานนะครับว่าในช่องที่หมายเลข1ข้างบนเนี่ยฮะผู้ป่วยรายใหม่ที่เกิดขึ้นจากระบบเฝ้าระวังโรคซึ่งเป็นผู้ป่วยรายยืนยันเก่าทุกทีจะเลขหลายหลักหรือว่าหลักเดียวแล้วก็ยืนพื้นมาตลอดวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ที่ตัวเลขเป็นศูนย์ในช่องข้างบนเกือบทั้งสิ้นเลยนะครับมาเป็นตัวเลข4นะครับ4รายอยู่ที่การค้นหาเชิงรุกในชุมชนที่ภูเก็ต3รายแล้วก็กระบี่1ราย และผู้ป่วยที่อยู่ใน state quarantine คืออยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วมาจากประเทศมาเลเซียคือ3รายนะครับทำให้ตัวเลขรวมวันนี้เป็น7
ด้านนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับย้ำว่าวันนี้ต้องการที่จะผ่อนปลนบางมาตรการเพื่อให้ประชาชนใช้ชีวิตได้เหมือนคนตามปกติดังนั้นจึงต้องมีการผ่อนปรนกิจการกิจกรรมที่มีอันตรายน้อยหรือว่าปลอดภัยน้อยที่สุดนะครับจากนั้นอีก 14 วันเมื่อมอนิเตอร์แล้วคนไข้คนติดเชื้อไม่เพิ่มขึ้นก็จะขยายต่อไปเช่นการเปิดภัตตาคารห้างร้านค้าร้านอาหารนะครับหรือว่าจากนั้นก็จะเปิดกิจการหรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆตามมาให้เป็นปกติได้ประมาณไม่เกิน 2 เดือนนะครับดังนั้นทุกคนต้องมาช่วยกันครับทั้งประชาชนแล้วก็ภาคธุรกิจที่ต้องเน้นการทำงาน work from home เป็นต้นเพราะว่าวันนี้ประเทศไทยทำได้ดีแล้วมีอัตราผู้ป่วยใหม่แค่ 7 คนต่อตัวเลขเดียวกันมานานถึง 4 วันแล้วนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่ว่าไม่มีผู้ป่วยรายใหม่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครจึงอยากแนะนำประชาชนว่าหากร่วมมือกันแล้วก็รักษาระเบียบวินัยเช่นนี้อยู่ทางราชการก็จะผ่อนปรนบางกิจกรรมกิจการให้เพิ่มมากขึ้นทันทีครับ
ส่วนกิจการหรือกิจกรรมที่จะเปิดภายหลัง 14 วันนับจากนี้นะคะ จริงแล้วอยากให้มีการเตรียมตัวเอาไว้ อย่างเช่นการเปิดห้างก็ต้องเตรียมดูแลพนักงานว่าจะติดเชื้อแพร่เชื้อหรือไม่ ดูสถานที่เว้นระยะห่าง มีคู่มือปฏิบัติ อย่างเช่นล้างมือทำความสะอาด รวมถึงลูกค้าที่เข้าไปใช้บริการนะคะ ดังนั้นอยากให้เตรียมพร้อมเอาไว้ เมื่อห้างเปิดในวันนี้ แต่หากไม่เตรียมตัวไว้ก็น่าเป็นห่วง จึงอยากจะให้เวลากับห้างต่างๆ หรือสถานประกอบการและขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลจะผ่อนปรนให้อย่างแน่นอน แต่ขอให้เตรียมพร้อมไว้และเริ่มทำกิจกรรมทีละนิดก่อนค่ะ
ทีนี้ไปดูกิจการที่โอ้โหเรียกได้ว่ารอคอยทั้งเจ้าของกิจการแล้วก็คนที่จะไปใช้บริการก็คือร้านตัดผมนะครับตอนนี้เนี่ยหลายร้านนะครับก็มีการเตรียมความพร้อมรองรับลูกค้ากันอย่างเต็มที่แล้วนะครับวันนี้ทีมข่าวนิว18ของเราลงพื้นที่ย่านอินทามระนะครับไปดูกันหน่อยครับว่าเจ้าของร้านตัดผมที่นั่นนะครับทำกันอย่างไรบ้างมีการเตรียมความพร้อมกันอย่างไรนะครับพูดคุยกับผู้ประกอบการร้านตัดผมอย่างคุณจ้อยนะครับหรือว่านายกำพลเผือกศรีแก้วอายุ 54 ปีท่านนี้แหละครับเล่าให้กับทีมข่าว นิว18 ฟังนะฮะบอกว่าเปิดร้านตัดผมชายมาแล้ว 21 ปี ไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่ต้องปิดร้านนานขนาดนี้ทำให้ประสบปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนักนะครับ ทั้งนี้หากรัฐบาลสั่งให้เปิดร้านได้ตามปกติตนก็พร้อมที่จะทำตามนโยบายของรัฐบาลโดยจะมีการตรวจวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็จดประวัติของลูกค้าทุกคนที่เข้ามาตัดผมรวมถึงจะทำความสะอาดภายในร้านให้สะอาดแล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ทุกครั้งไม่ใช้ซ้ำกับลูกค้าคนอื่นๆฟังเสียงกันหน่อยครับ
เปิดอนุญาตให้เปิดเราก็ดำเนินการตามที่ทางกทมอนุมัติมาเราจะทำตามทุกอย่าง จะทำความสะอาดตามที่กทมบอกมาก่อนเข้าก็จะตรวจไข้ ล้างเจลแอลกอฮอล์ข้างในร้านก็จะไม่ให้มีการรอมีดโกนก็จะใช้1ใบต่อ1คน ใช้แล้วทิ้งเลยต่อ1คน ทางช่างเขาก็ต้องฉีดน้ำยาล้างไปของปกติถ้าได้เปิดในฐานะเราเป็นผู้ดูแลเราก็จะกำชับ ทำตามนโยบายคอยมองคอยดูแลทั้งช่างและคนเข้ามาบริการแล้วก็จะต้องบันทึกตามที่กทมบอกมาเผื่อที่ได้ตรวจสอบลูกค้าที่เข้ามาหมายความว่ามีเชื้อเข้ามาทาง
นี่จริงๆภายใต้หน้ากากผ้าเนี่ยคุณจ้อยยิ้มอยู่นะฮะ
ค่ะ
น่าจะยิ้มอยู่เลยเพราะว่าโอ้โหรอมานานเลยนะครับกว่าจะเปิดร้านได้ไปดูอีกร้านหนึ่งครับคุณแก้วครับนางสาวพัชยานุศาสตร์ขังนะครับที่เปิดร้านตัดผมชายในย่านอินทามระเหมือนกันก็เล่าให้ฟังบอกว่าปกติเนี่ยมีลูกค้ามาใช้บริการตัดผมประมาณ 80 คนต่อวันแต่ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ระบาดของโรคนะครับร้านก็ถูกสั่งปิดมานานเกือบ2 เดือนแล้วขณะนี้ได้เตรียมปรับปรุงร้านนะครับเพื่อที่จะเปิดให้บริการลูกค้าซึ่งได้ทำความสะอาดฆ่าเชื้อโดยใช้แอลกอฮอล์ตามที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้แนะนำแล้วก็หากเปิดร้านจะมีมาตรการเว้นระยะห่างนะครับของเก้าอี้ภายในร้านรวมถึงจะเปิดร้านให้โล่งเพื่อให้อากาศถ่ายเทด้วยครับ
พร้อมทำตามค่ะ
พร้อมยังไงบ้าง
พร้อมยังไงบ้างก็ค่าก็ทำความสะอาดร้านนะคะฆ่าเชื้อที่ในร้านนะคะเพราะว่าพี่ก็มีน้ำยาของพี่อยู่แล้ว นะ
แบบนี้เรามีการฆ่าเชื้อพวกอุปกรณ์ตัดผมอะไรอย่างนี้ไหมคะเพราะมันเป็นใบมีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีดคงยังไม่ได้ใช้อะค่ะยังคงไม่ได้โกนหนวดตอนนี้ช่วงนี้นะคะช่วงที่มีระบาดอยู่
ค่ะ
จะจัดระยะห่างที่รัฐบาลกำหนดให้นะคะแล้วก็จะมีแบบเจลล้างมือมีแมสมี ที่วัดไข้